สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีกับเช้าวันใหม่นะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปย่างเลาะคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ยังชมบรรยากาศเวที บรรยากาศรถแห่นะคะ ไปเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว เสียงผู้ใดเฮ็ดอีหยัง ครับ
ตกใจเบิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังนี่จ้ะ
โอ้ยจัด กระจกใส่ฉากนี่แต่ว่าจักสิใส่หมองใด
โอ้ตัดกระจก
เพิ่นสั่งตัดไว้ว่า100 ชิ้นว่าซั่น
ค่ะ
เฮ้ยนั่งตัดอยู่มันเป็นอะคริลิกว่ามันกระจก เป็นเหลี่ยมๆก็ยัง ใส่ได้ เอาบ่กระจกตั้งหน้า
โอ้ย
ชัดแท้ดิ <laughs> แม่นนี่ลอกกันนี่ออกนี่
แม่นบ่ค่ะ หน้าเนียนบักคักหมดแล้ว <laughs>
แม่นแม่นนี่ นี่ลอกกันนี่ออกชัดขึ้นอย่างนี้พูดอะ
อ๋อโอ้คล้ายๆกระจกเลยเนาะอันนี้ห่อพลาสติกไว้อยู่
อันนี้ แม่นครับมันคล้ายๆกระจก แม่นเขาห่อพลาสติกไว้อยู่
อืม
นี่นะ
ค่ะ
ชัดชัด เอออะคริลิก
นี่พี่น้องเอาแผ่นนี้ก็เอาออกค่ะไอ
อันนี้มันบ่งามครับอันนี้มันอันนั้นนี่มันเป็น พื้นมันพังแล้วตั้งแต่พื้นมันหลอกแล้ว
อ๋อซุ้มนี่บ่งามก็เลยบ่เอา
มันสิบ่ ชัดแมนแมนเวลาเขาแก่เนี่ยออกมันสิ เป็นลอกแล้วนะข้างในมันน่ะเขาเคลือบข้างในไว้นะ มันลอกแล้วก็เลย
ก็เลยบ่เอามื้อนี้
แม่นครับก็เลยคัดออก พื้นมันบ่เนียน ไปละ ลอกมาสิบ่งาม ลอกยาก
แผ่นอีหยังก็จ้ะ
อะคริลิกครับ
แผ่นอะคริลิก
แม่นอะคริลิก
คล้ายๆกระจกนะคะ
แม่นครับออกมาแล้วใส่กระจกโอ๊ย ถอดนี่ นี่มันสิบ่งาม
อ๋อมันจะเป็นจังซี่
แม่นครับมันสิบ่เนียนแต่มันมีห้อยมันสิเนียนนี่คือจังซี่
ค่ะ จ้ะ
อย่างนี้ก็ได้คัดออกตัวนี้ยันบ่งามของเพิ่น
เอา
บ่ได้ไปทางใดบ่ครับมื้อนี้
บ่จ้ะที่นี่ละท้ายโดมให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ละ เอ้าพี่น้องอย่าลืมนะคะมื้ออื่นละเด้อพี่น้องมื้ออื่นแล้ว รถแห่ลำเพลินเตยเสดิร์ดนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ บัตรราคา99บาทจ้ะผู้ใดสนใจซื้อกะทักไปหาบอสโจหรือว่าทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่น้อง ทักไปซื้อบัตร เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คำว่ารถแห่เตยเสดิร์ดนี่บ่ได้มีแต่ทีมงานรถแห่เด้ค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้มีแค่5คนนะคะ ที่ว่าเพิ่นเปิดตัวรถแห่เนาะ ก็สิมีทีมงานสาวน้อย บางส่วน แล้วก็ทีมงานแมวล่านะคะ ขึ้น ไปนำกันขึ้นเสริมกันไปนะคะ แล้วก็มีโชว์นำนะคะพี่น้องแววๆได้ยินมาว่ามีสาวโคโยตีนำค่ะ8คนหรือ10คนนี่แหละค่ะ มีโคโยตีนำ จึงได้พี่น้องก็อย่าพลาดนะคะ ซื้อบัตรเข้ามาชมได้หรือว่าพี่น้องอยากซื้อบัตรเหมานะคะราคาก็สิถูกลงนะคะ2งาน งานวันที่10รถแห่กับงานวันที่15วงใหญ่นะคะกลุ่มปิดวงใหญ่เต็มวงเลยนะคะพี่น้อง เปลี่ยนฉากใหม่แล้วก็มีโชว์ใหม่ค่ะ รับรองบ่ซ้ำอันเก่าแน่นอนค่ะพี่น้อง บัตรเหมา2งานนี้222บาทนะคะพี่น้อง222ค่ะตอง2ค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อ ผู้ใดสิซื้อก็ซื้อนะคะ ผู้ใดบ่ซื้อก็ต้องซื้อนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพลาด ไปเดินต่อเรา ไปครัวค่ะพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีกินข้าวอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้อีหยังกินนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
มึงใช้ได้ยัง
กินข้าวกับหยังแม่ ขัวมี เอาแซ่บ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 
ได้มื้อนึงให้มันได้สามสี่อัน เดี๋ยวคันพ่อบ่เก็บปากกันมื้อไหนกูสิพาเว้า
สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาเลยอาจารย์เปียก
แต่มาเมื่อวานนี้แต่แล้วงาน
งานอิหยังค่ะ
งานศพ
เอาบ่
งานศพตาอีน้องปอน
เอาบ่ เอาหนูคือบ่รู้
บางอันเขาไปเล่นอยู่ชัยภูมิ
วันที่ 31
31 แต่ว่าเพิ่นเสียวันที่ 30 ก็เลยเมี้ยนของเมี้ยนแล้วก็เลยเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังต่อ ก็เลยต้องแล้วแต่ว่า
จ้า จ้า
ก็บ่ได้บอก พากันยาก ก็เลยบ่ได้บอกกล่าวทีมงานเฮาดอก
อ๋อ บ่ได้บอกทีมงานเฮา
แม่น ฮู้จักแต่บอกนักดนตรีส่ำนั้น
อ๋อ ค่ะ
มันยุ่งยาก มัน
โอ้ย บ่ฮู้เนาะ คันซั่นก็สิได้เฮ็ดบุญนำอยู่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
ค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาน้องบ่มานำติมื้อนี้
ข้างรถบัส
เอามาอยู่บ่
นอนเล่นอยู่เป
เอาคือบ่ปาก เอ้ย นกกระยางผ่านหันมาคือบ่ปาก
นอนเล่นอยู่เป
ปังปอน ปังปอน สวัสดีอาจารย์ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มา มา มากินข้าวมา
แนวกิน เอา ย่างอ้อมวงอยู่นี่ล่ะหนู ป้า ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ ตำบักหุ่ง ผัดหมี่ อู้ เข้ากันคัก
ขัวหนู
อู้ มีหัวขัวหนู
นี่ครับ ขัวหนู ขัวหนูอาจารย์เต็ม
โอ้
ขัวหนูพ่อใหญ่เต็ม ปีมือนี้เราว่าเราสิไปเฮ็ดเปิดโตขึ้นแมวล่า
<laughs> มื้อนี้สิไปเปิดโตนวะค่ะ เอาเปิดโตก็เปิด เปิดไปหลายช่องแล้วมั้งนี่
พ่อใหญ่ลี่กับพ่อใหญ่แหลมเราเป็นแบ็คให้แล้ว
<laughs> แซ่บบ่ค่ะพ่อ
ดังก็ดัง
กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บตัวนั่งอีก
เอออยากอายบ่นี่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เออ
แซ่บ
เออจ้าจ้าเอา
แมวล่ะน้ำเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นเลยหูจักตัว
แซ่บอยู่ดีกว่า แลนลงทงดู
เออ
งานลงทงไปเลย
นางเอก
พ่อแม่
แล้วว่าเราอยากได้อันเต้นแบบนั้น เต้นแบบนี้มันน้อยแล้วว่า
นั่งบ่ได้
เต้นแบบนั้นนอนสี่คนก็ได้นะ เต้นแบบนี้นอนบ่ได้แล้วว่า
โอ้เต้นแบบนี้นอนไหนผู้เดียว
แม่น เต้นนั่นนอนได้
เต้นน่ะนอนได้สี่คน
เราไปลูบไปค้ำอยู่นั่น
โอ้
เราอยากได้แบบนั้น
พี่น้อง
โอ้เต้นแบบนี้ดีเนาะเราว่า
กะกว้างก็กันเนาะพี่น้องแล้วอยากได้เต็นท์ไหมพี่น้องเต็นท์นี้มันน้อยมันแคบ หายใจบ่ออก
แซ่บบ่
แล้วบอกว่าแสบเด้อแม่ดีกว่าแลลงทงแล้วว่ะ
แซ่บบ่
สำคัญว่ามันน้อยแล้วน้อยแล้วบ่แล้วเด้เจ้าของกินข้าวแล้วยังมาขึ้นมาตดอยู่ในเต็นท์ตัวมันนี่เศร้าเหม็นบาดโอ้เต็นท์น้อยเนาะ เหยียบแจ้งแล้วว่ะ ไม่ พบเจ้าของไหม
เอาแซ่บๆค่ะ อาจารย์ซ้อมจักโมงค่ะ อาจารย์ค่ะ
ฮะ
ก็ประมาณบักหลายแล้วบัด
ย้ายบ้านบ่
มีหยังล่ะบัดนี้ หอบหยังมาเนาะ
นี่สิว่าให้เป็นอบต
หอบอีหยังมาเนาะค่ะ
นี่มันแม่เต็นท์เล่าอยู่นั่นแหละ
เอามาหยังนี่
แล้วเดี๋ยวมานอนนั่นเอาไปอยู่ไว้ในเต็นท์เล่าเลยนั่น มาเป็นพยาบาลหรือมาเป็นอบต
หมู่บ้านมีหมู่หนึ่งเดียวนี่
นี่เดี๋ยวเอาไปในเต็นท์เลยไม่จำเต็นท์บ่ปิว
ไม่ออกครับ
ไม่ บ่เอาออกแหม เอาอันนี้ปูนอนเลยนี่
วางแผนแล้ว
ไม่เพราะเสือแล้ว
เอาเลยมาไม่เอา
ไม่เอา
มันลองแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอาเสือผม เอาเสือใหม่เพราะเสือนี้เสือผมมาแล้วนี่
เสียแล้วมาแล้ว
เสือนี่
เต็นท์ไม่ก็อยากได้เสียไม่เนาะ
อืม
เอาออกเอาออก
ที่นอนแล้วเอาใหม่
เอาออกเลย
อะไร
กิน
อะไรพี่มดอะไรนี่
ไม่ก็มานอนมาใส่แล้วนอนเนี่ย
โอ้มาใส่เขานอนไม่มีที่นอนพะนะพี่น้อง
มานอนนี่แล้ว
โอ้มากินบรรยากาศน้ำอาจารย์นักดนตรีนะคะ
มาเป็นอบตอยู่นี่
ยกขึ้นแล้วเอาเลย
โอ้ยกเต็นท์ออกตัวเนาะ
ยกขึ้นแล้วปูแล้วไปถึงไหนเลย
ตั้งหมู่บ้านในหมู่หนึ่งดีเลย
หมู่บ้านหนึ่งมีพยาบาลไปนี่ค่ะ
อบตบ่
มีพยาบาลมีกำนันไปนี่หมู่บ้านนี่
มาอยู่นี่แล้วมาใส่ที่อยู่ก็อยู่แล้ว
โอเค
เอา
ผมหน่อย
อะไรครับ
ครับผม
อีก
ไม่คิดนะ
มันก็เป็นกำนันอยู่นี่ดิ
เป็นอบตอยู่นี่
นอนเลยอย่างเงี้ยอ่ะ อ่ะพี่บุตรมัดให้ผมหน่อยกัน
มัดบ่มัดก็ได้มันมีเสือข้างในนะ
หันมีเสียมีเสียได้มันหลับมันบ่ตูดหรอก
สองอันเลย
กูทำไมชุดหนึ่ง
สองอันพอนะใส่เลย
พอพอ
สองอันพอเอาไว้บุตรแล้วผมไม่เป็น ถึงเลยเนี่ย
ผู้บ้านเขาจะไม่ได้ตั้งอาจารย์
ยังค่ะยังค่ะพี่มด
ไม่ได้ตั้งอาจารย์เป็นพยาบาล
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ตั้งพยาบุตรเป็นพยาบาลใช่ไหม
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนีสกอนนะคะ จึงเลยก็ฝากพี่น้องติดตาม ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ